ครับสวัสดีครับผมชญานนท์ มินเสน จาก Browny Rocket ครับวันนี้มาในฐานะ Browny Rocket มีทั้งหมด 4 รุ่น 4 รุ่นทั้งหมดแตกต่างกันยังไงครับเป็นคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยครับซึ่งในต่างประเทศอย่างน้อยก็ 2 รุ่นครับเป็นรุ่นยาวกับรุ่นสามเหลี่ยม มาเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูครับว่า ในแต่ละแบบมันแตกต่างกันยังไงครับ สามเหลี่ยมครับมันจะเป็นขนาดประมาณนะครับ75 คูณ 75หนักประมาณ10 กิโลนะครับ จำไว้นะครับว่าเครื่อง passing จะมีน้ำหนักสูงมากๆเป็นทุนเดิมนะครับเพราะว่าลูกพักที่ตีเข้าไปเนี่ยมันจะหนักมากครับแล้วสามเหลี่ยมมันดีกว่าเป็นแบบแถวยาวยังไง หนึ่งเลยแบบสามเหลี่ยมมี3ด้าน เล่นได้3คนพร้อมกันครับ2เล่นคนเดียวก็ได้ครับแต่ ใช้การวิ่งวนเพื่อใช้การเคลื่อนไหวในการ ตีลูกครับ หรือ ในแต่ละด้านจะเขียนไว้ว่า fast slow หรือว่า medium หรือคำอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆชอบตรงนี้จะให้ความหนักเบาไม่เท่ากันครับ รุ่นนี้มีน้ำหนักต่างกัน3รูปแบบและสามารถวิ่งวนได้ทั้ง3ด้าน ต่อมาครับเป็นแบบตัวยาวตัวนี้จะมีขนาดยาว120 เซน จะสามารถตีได้2ด้านครับจะน้อยกว่าแบบสามเหลี่ยมนิดนึงแต่ยาวกว่ามากครับลองสังเกตดูว่ายาวกว่ามาก แล้วมันดีกว่าหรือ ดีน้อยกว่าตัวที่เป็นสามเหลี่ยมยังไง ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเหมาะในการเคลื่อนที่อ้อมแต่ตัวนี้เนี่ยมันยาวมันก็จะไม่เหมาะกับการเคลื่อนที่อ้อมมันเหมาะกับการตีฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ แต่สองฝั่ง จะมีน้ำหนักไม่เท่ากันตัวนี้ก็จะมีข้อดีมากกว่าตรงที่ว่า เด็กที่มีความแม่นยำในการตีน้อยกว่าจะตีได้ง่ายกว่าครับเพราะมันมีขนาดที่ยาวกว่าครับ และอย่างที่2ตัวนี้อาจจะเหมาะกับการใช้ชูตครับตีเข้าหา passing เข้ามาแล้วชูตได้ทันทีมันมีขนาดที่กว้างและยาวสามารถชูตได้ง่ายและสะดวกมากกว่าให้สอดคล้องใกล้เคียงกับแบบสามเหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นแบบยาวเช่นเดียวกันครับแต่มีความยาวที่90 เซน ก็จะสะดวกขึ้นในการที่จะใช้งานเพราะมันมีขนาดที่สั้นลงแต่ความแม่นยำในการตีก็ต้องสูงขึ้นด้วยเหมือนกันครับเพราะขนาดมันสั้นกว่าเล็กกว่าตัวที่เป็น120 เซนครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของราคาด้วยครับตัวสามเหลี่ยมจะมีราคาสูงสุดน้ำหนักมากสุด ตัวยาว120 เซน จะมีราคาที่ถูกกว่าตัวสามเหลี่ยมพอสมควรเลยครับแต่ตัวที่ราคาถูกมากๆก็คือตัว90 เซนนี้ครับใช้เล่นในทุกพื้นที่เหมือนตัวยาว120 เซนเลยครับเพียงแต่จะต้องมีความแม่นยำมากขึ้นครับ ลองวางเทียบดูครับ เราจะเห็นว่าความกว้างเท่ากันแต่ความยาวต่างกันไป30 เซนคราวนี้มาลองสังเกตว่า ทำไมมันจะต้องลงตัวที่ 120 เซน 75 เซน และ 90 เซน เพราะ เวลาบางครั้งเราเล่น off ice ครับ เราจะเห็นว่าพื้นเนี่ย มันจะมีขนาด 30 กับ 45 ครับ มันจะทำให้ไม่ตกร่องครับ และพื้นที่วางลงไปมันจะพอดี ดังนั้นเราจะสามารถเล่นได้สะดวกขึ้นครับ ไม่ติดขัด นี่คือขนาดว่าทำไมต้องลงที่ 75 90 120 ยังมีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด มินิเลยครับ แต่ยาว 90 เซน อย่างที่บอกครับ ความยาว 90 เซนเป็นความยาวที่เหมาะแล้ว เล็กกว่านี้เนี่ย มันก็จะเบาไปแล้ว อันนี้ยังพอที่จะเหมาะในการเล่น และเป็นรุ่นที่มีหน้าเดียวนะครับ เป็นรุ่นเล็ก มีหน้าเดียวราคาถูกมากครับ ตัวนี้ไม่แพงไปกว่านั้นครับ มันราคามันจะเปลี่ยนแปลงไปตาม LED ที่ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นในการเล่นครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น เช่น ไม่ใช่ผู้เริ่มต้นอายุ 20-30 นะครับ ผู้เริ่มต้นอย่างอายุ 5 ขวบจนถึง 7 ขวบ จะเหมาะมากในการใช้รุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า แล้วถ้าอายุมากกว่านั้นล่ะ เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบาครับ อันนี้ก็ประมาณ 5 โลนะ แต่ถือว่าเบามากสำหรับฮอกกี้ครับ ตีแล้วตัว passing มันจะ ถอยหลังครับ มันก็จะทำให้หลุดออกจากพื้นที่ ยกเว้นเราหาอะไรมากดวางหนักๆอ่ะเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูตั้งแต่ตัวเล็กกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ อย่างตัวนี้ตัวขนาด 90 เซนแต่หน้ากว้าง 8 เซนนะครับ และตีได้ด้านเดียวครับ แต่ราคาถูกมากครับสำหรับผู้เริ่มต้น 5-7 ขวบแล้วผมไม่คิดว่าเกิน 7 ขวบเนี่ยคุณจะขยับไปรุ่นใหญ่แล้ว แต่ถ้าตีไม่แรงก็ใช้ได้ครับ อย่างนี้ครับ เด็กส่วนมากก็จะตีอยู่แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็ทำงานได้ครับ แต่ถ้าผมตีแบบเด็กโตเล่นนะครับ คือเชี่ยวชาญในการตีฮอกกี้แล้ว เพิ่ม อายุผมเป็น 7 ขวบครับ หนู 7 ขวบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มหงายครับ มันเริ่มเคลื่อนครับ แล้วมันจะถอยหลัง เห็นไหมครับ มันใช้ได้นะครับ แต่มันเริ่มถอยหลัง ถ้าจะให้เล่นตัวนี้ได้ ต้องหาอะไรมาวางครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่ ผมยกตัวอย่างหาอะไรหนักๆมาวาง โอเคครับ ผมเสกแบตเตอรี่มาวางแล้วครับ ก็คือหาอะไรหนักๆมาวางเพื่อจะเล่น ซึ่งก็จะใช้ได้เลยนะครับ ผมตีหนักแล้ว นี่ตีแบบเด็ก8 ขวบ 9 ขวบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมอยู่ห่าง เนี่ยครับ ก็ใช้ได้ครับ ตัวเนี้ย ก็สามารถใช้ได้แต่ เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบาครับ จำไว้ว่าถ้าเราไปซื้อเครื่อง passing ที่มาจากต่างประเทศแล้วบางๆเล็กๆอย่างนี้ แล้วตัวละ 4-5 พัน ผมแนะนำว่าอย่าซื้อครับ ต่อมารุ่นที่ 90 เซนโอเคครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆกับ เด็กทุกวัยแล้วครับ และต้องมีความแม่นยำสูงพอสมควรด้วย ดูรูปร่างหน้าตาจะสวยงามเหมาะกับการเล่นมากๆครับ เล่นได้2ด้านครับ ความไวในการเด้งไม่เท่ากันด้วยนะครับทั้งสองแบบ มาดูรูปแบบกันครับ เห็นไหมครับ ตีหนักก็จะสามารถใช้งานได้ครับ แล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับว่าสายมันจะขาดไหมตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกรัมนะครับงั้นเราตีไปได้เลยครับลองเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งครับ ความตึงมันจะตึงสูงมากกว่ามันก็จะเด้งคืนได้มากกว่าครับเห็นไหมครับ ลูกมันจะเด้งคืนเร็วกว่ามากครับ เด้งคืนเร็วมากครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่มีขนาด90เซนความมั่นคงแข็งแรงก็จะสูงเหมือนกับตัวที่เป็นตัวใหญ่รุ่นใหญ่เลยครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ ลงไปในสนามฮอกกี้ได้แล้วก็ใช้ในการชูตได้ครับ มาดูตัวต่อไปกันครับ เหมาะกับการชูตมากครับ ผมไม่รู้จะสาธิตการชูตได้ป่ะเดี๋ยวแต่เอาตรงนี้ก่อน ลองดูนะครับความแข็งแรงของมัน เครื่องมันจะนิ่งมากครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ย การตีพลาดก็จะน้อยครับเห็นไหมครับเราก็จะสามารถ ให้เด็กเล่นน่ะแล้วตี พลาดน้อยลงครับ อันนี้ก็คือขนาด120เซนครับคือการใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นหรือเราต้องการจะชูตอย่างเช่นส่งไป แล้วก็ชูต เลยครับ ผมจะชูตได้ไหมเนี่ยมันอันตรายเหมือนกันนะปุ๊บแล้วก็ชูตอย่างนี้ครับ ก็สามารถชูตได้เลยครับมาดูตัวที่เป็นรุ่นมาตรฐานที่นิยมใช้กัน ค่อนข้างมากครับก็คือแบบสามเหลี่ยมครับ มาดูแบบมาตรฐานสามเหลี่ยมครับ ซึ่งมันจะเล่นได้3คนแน่ๆครับ บางครั้งโค้ชก็จะปล่อยให้เด็กเล่นกัน3คนในแต่ละด้านเลยครับ ปุ๊บ แล้วมันจะเพิ่มเติม เนี่ยครับเห็นไหมมันจะแข็งแรงมากครับกรณีแรกคือเล่นกัน3คนผมจะยกตัวอย่างตอนนี้จะเล่นกัน2คนตีแข่งกันก็ตีก็2โอเคครับแบบนี้ก็คือสามารถเล่นได้พร้อมกัน3คนเหมาะกับการเล่นเป็นหมู่คณะกับอีกแบบก็คือ ซ้อมกันแบบ2คนนะครับแต่ใช้ลูกลูกเดียวอย่างเช่นผมตีไปเดี๋ยวเรารอนะรอผมตีไปเสร็จแล้วผมส่ง เนาะตีแล้วก็ส่งกลับคืนมาโอเคครับตีมันก็ฝึกการส่งเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งยังมีอีกครับอย่างที่เวลาโค้ชบางทีสอน ก็คือ มีการ move อย่างผมขยับ move มาตรงนี้ น้องก็จะขยับ move ไปตรงนี้แล้วผมก็มีการส่งให้กันอย่างเช่นผมตีไปโอ้ยแป๊บนึงครับผมตีไปเสร็จแล้วผมก็ move พอดีมันอาจจะ move ลำบากหน่อยนะมันติดโต๊ะ move เสร็จแล้วผมก็ทำการส่ง แล้วน้องก็ตีแล้วก็ move เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวครับ ปึ๊บ นี่คือเครื่องแบบสามเหลี่ยมครับก็จะเล่นได้หลายรูปแบบมากขึ้นมีความ advance มากขึ้น และน้ำหนักก็จะสูงที่สุดด้วยครับ แบบนี้คือเหมาะสำหรับทุกเกมการเล่นครับตัวราคามันถึงได้สูงที่สุดครับและความแข็งแรงก็สูงที่สุดด้วยแต่ไม่ต้องกังวลครับมันมีความสะดวกสบายเรื่องการหิ้วจับของ รุ่นต่างประเทศจะไม่มีนะครับแต่ของเราจะมีความสะดวกในการหิ้วจับความสวยงามไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับและความ คงทนของเอ็นก็สูงกว่าและที่ พิเศษก็คือ มันมีล้อครับสามารถเคลื่อนย้ายเก็บไว้ใต้ตู้ใต้เตียงได้ครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของเครื่อง Passing Puck ในแต่ละแบบสาธิตให้ดูในการเล่นและวิธีการเล่นที่ advance กว่านี้จะนำเสนอในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับโอเคครับวันนี้พอแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ้านมันขายของชื่อของบ้านนะคะ ของเราเช่นกดชีกดได้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย